ก็ใกล้ใดีพี่น้องเอฟซีที่ลักทุกๆคนเนาะมันนี่ก็ับเดินทางขึ้นป่าพี่น้องบอกว่าเส้นทางมันสียะจำได้เนาะเพราะว่าผ่านมาจองซามมื่อฝนตกแห้งนะพี่น้องนะว่ามันสิเป็นอะไรพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันเลยเดินทางมื่อนี่กัมีอยู่ซี่คนพี่น้องเนะาะจะมาจองโตนะพี่น้องนะ ตอนนี้จะกำลังเดินทางออกจากบ้านออกเดินทางก็ค่อนข้างยากกันนะเดินทางก็ทุลักทุลานะ เตะกูงเลยพี่น้องนี่กับบีเตะพี่น้องที่รดรอดเนาะเน้นมันละรูดเนี่เอากระทะครับบีเตะวงนึงมันโอ้แบบนี้มันเตะวงวันนี้กับทีได้เดินทางต่อนี่นนาะ Ni là phải đi lợi nhác là chúng tao nhác là gì lợi ไปเลยเยตบเนียวไปน้อง ứ.

i luck. บอลค่าเลยเด้วยเราสชนุอเมื่อชุบเมาเลยนะพี่น้องะ Ini kemana? Ini kemana?

ค่อยไปเด้อน้ำลึกบาทนี้บนนี้แห้งโอ้เขาโับโคบมันลึกไปดับตัวนะโทรหมดรถ โอ้โหหัวรดพี่น้องเฮ้ยทางอยางเนี้ซึ่งต้นนี้ก็เดินทางมาหอดจุดใหม่ไปทางแล้วพี่น้องเนะหอดแคมโฮยนี่แล้วก็ชิได้พักที่นี่เนาะ เว้นกับค่อยค้ำลงแรงแล้วพี่น้องเอ้ยฝนก็มาฮอดแล้วกับฝนกระตุกฝนกระตุกแห้งเนาะพี่น้องเนาะน้าหน่อยใช่มึงไม่ไม่เนี่ยน้องท่านได้แนวกินไปจังเ้ยพี่น้องเอ้ยจำเจวละมันนีงบาได้แนวกินดังไผ่ยางเคืองเนาะยางอันเคืองนุ่งนะพี่น้องนะเก็บไปได้ตัวนั้น ดังติดแล้วแบบม่ไปเฮินโม่แล้วหาไม้ใหมาเชื่อเลยเล่าไิดไม่นียากมี้านนี่ยไม่ติดตอนนี้กคำน,าานอจได้เดิน,นอ,อ่อไปหากิ้วหากินพี่น้องเลยอกมาวันนี้ก็พอดีมาไล่กระเตะเข้า บามา่มีเชียมคุดเนะพี่น้องเนะมีแต่ให้มาควัดไะน้ะนาอว่าตัวใดสิควัดท่านท่านนะพี่น้องนะมันสิท่านหรือบอ่พี่น้อง

นี่ก็ค้ำแล้วพี่น้องเนาะเสีได้กรับมื่อบอดเนาะยุดมาคุดกระเตกะบโท่านใช่ไหมพี่น้องเพราะมันมีแนวคุดเนาะมาควัดเองมันมันฮูมันเล็กเกินไปนะพี่น้องนีน่ก็สีได้กรับบ่อนเนาะสำหรับคลิปนี้กับคลิปนี้กับขอจบสำนึกเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบพระคุณและขอขอบอุกขอบเจอขอขอบใจที่พี่น้องครับเบิ้งครับชมแล้วก็กดติดตามพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าพี่น้องสำหรับวิดีโอนี้ขอจบเพียงเท่านี้สบายดีนง